วิธีโจมตีเพนนะครับ ระดับเพนระดับ1นะครับ ก่อนอื่นเราต้องกดไปที่เพนก่อนนะครับ แล้วก็กดโจมตีนะครับ ซึ่งเพนที่แนะนำก็คือทหารขี่ม้านะครับ ถ้าเราเอาทหารอื่นออกไปนะครับ เราจะ แพ้นะครับ แล้วก็บาดเจ็บ มีโอกาสบาดเจ็บมากนะครับ เรากดโจมตีครับ เพื่อรับความเร็วนะครับ ตัวเร่งความเร็วนะครับ มีทั้งหมดหลายหลายชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าเราโจมตีนะครับ เรากดโจมตีนะครับ เราจะใช้ทหารขี่ม้านะครับ เพราะว่า ฐานม้านะครับ ว่าระบบได้แนะนำไว้แล้วนะครับ เราจะทำตามขั้นตอนนะครับ เรากดโจมตีนะครับ ตอนนี้เรากดโจมตีออกไปแล้วนะครับ ทหารเราเดินทางออกไป แล้วก็เราจะมาดูการรายงานผลกันนะครับ อันนี้นะครับ ทหารของเราไม่บาดเจ็บ